الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون لقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาที่เป็นที่รักจริงทั้งหลาย อูซีกุมวะนัฟซีบิตักวัลลอฮ์ ผมขอใช้โอกาสตรงนี้ ได้สั่งเสียตัวของพี่น้องทุกท่าน แล้วก็ไม่ลืมที่จะให้การสั่งเสียให้คำตักเตือนกับตัวของผมเองว่าให้มีความตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆ พี่น้องทั้งหลาย จุดประสงค์หนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสร้าง มนุษย์หรือว่าสิ่งถูกสร้างอื่นๆมาในโลกนี้ อย่างที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในคัมภีร์ของพระองค์ว่าวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยได้บอกว่าและเราเนี่ยไม่ได้สร้างยินแล้วก็มนุษย์มาเพื่ออื่นใดเว้นแต่เพื่อการเคารพภักดีเท่านั้น นี่คือจุดประสงค์หนึ่งของการที่อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยได้สร้างพวกเราขึ้นมา ส่วนโลกที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในตอนนี้ในขณะที่เรายังมีลมหายใจในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่นั่นก็คือโลกของ ดุนยานั่นเอง ฉะนั้นจุดประสงค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสร้างโลกดุนยาขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อที่ว่าพระองค์นั้นจะให้พวกเรา ได้อยู่ในโลกนี้ได้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราปฏิบัติตามในสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้ของพระองค์ต่างๆออกห่างจากสิ่งที่เป็นคำสั่งห้ามทั้งหลาย ฉะนั้นในโลกดุนยานี้เนี่ยถ้าเราจะเปรียบเทียบก็เปรียบเสมือนกับ สนามสอบ สนามแห่งการทดสอบว่าในขณะที่เราอยู่ในดุนยานี้เนี่ยเราจะปฏิบัติ ในสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นได้ทรงสั่งใช้เราในสิ่งที่รอซูลได้เป็นแบบอย่างให้กับเราได้มากน้อยเพียงใด ในขณะที่เราอยู่ในดุนยานั้นเรามีอีหม่านมากน้อยเพียงใด ในขณะที่เราอยู่ในดุนยานั้นเนี่ยเราจะสะสมเสบียงคุณงามความดีทั้งหลายที่เราอยู่ในดุนยาไว้ได้มากน้อยเพียงใดเพราะโลกที่เป็นโลกที่ถาวรนั่นก็คือโลกหน้าคือโลกอาคิเราะห์นั่นเอง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสั่งใช้ให้รอซูลของพระองค์ก็คือท่านรอซูลุลลอฮ์หรือว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ยกตัวอย่าง ให้บรรดา มนุษย์หรือว่าบรรดาประชาชาติทั้งหลายเนี่ยได้รู้ว่า สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสั่งใช้นบีให้กล่าวก็คือว่า วัดริบละฮุมมะซะลัลฮายาติดดุนยากะมาอินอันซันนาฮุมินัสสมาอิฟัคตะละตะบิฮินะบาตุลอัรฎิ อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยได้สั่งใช้ให้รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามุฮัมมัดจงเปรียบเทียบอุทาหรณ์การดำรงชีวิตในโลกนี้แก่พวกเขาเนี่ย ประหนึ่งว่าเหมือนกับน้ำเนี่ยที่เราให้มัน หลั่งลงมาจากฟากฟ้า ฟะอัศบะฮะชีมันตัซรูฮุรริยาฮุวะกานัลลอฮุอะลากุลลิชัยอิมมุกตะดิรอ ดังนั้นเนี่ยพืชผลในแผ่นดินก็จะคลุกเคล้าไปกับน้ำ แต่แล้วเนี่ยมันก็จะแห้งกรางเป็นเศษชิ้น ซึ่งลมเนี่ยมันก็จะพัดให้มันปลิวว่อน และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอานุภาพเหนือทุกสิ่ง สิ่งนี้คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มายกตัวอย่าง ได้มาบอกให้ประชาชาติ ได้มาบอกให้มวลมนุษยชาติเนี่ยได้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วโลกดุนยาเนี่ยมันเป็นโลกประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวมันก็ผ่านไป บรรดานักตัฟซีรอธิบายอัลกุรอานอย่างเช่นท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรรอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านก็ได้อธิบายไว้ ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงเปรียบเทียบ น้ำเนี่ยที่พระองค์นั้นได้ทรงหลั่งลงมาจากฟากฟ้าเนี่ยเปรียบเสมือนกับโลกดุนยา เปรียบเสมือนกับชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายที่อยู่ในดุนยา เช่นเดียวกัน ท่านอิหม่ามกุรตูบีก็เป็น นักตัฟซีรหรือว่าอธิบายอัลกุรอาน ก็ได้อธิบายไว้ว่าน้ำในที่นี้ก็เปรียบเสมือนกับฟิตนะห์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในดุนยา ฉะนั้นพี่น้องลองสังเกตดูว่า น้ำเนี่ยที่หลั่งมาจากฟากฟ้าเนี่ยก็คือน้ำฝนนั่นเอง ถ้าฝนตกลงมาอย่างพอดี มันก็จะทำให้พืชพันธุ์ทั้งหลายเจริญเติบโตงอกงามขึ้นไป แต่เมื่อเราก็ตามที่ฝนตกลงมาเยอะ จนกระทั่งมันทำให้เกิดความเสียหายไม่นานนักพืชพันธุ์ที่มันงอกเงยงดงามมันก็จะกลายเป็นต้นไม้ที่มันแห้งเหี่ยวที่มันเฉาตายไปในวันใดวันหนึ่ง ตอนนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นกำลังจะให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเปรียบเทียบให้เราเห็นภาพว่าณวันหนึ่งสิ่งที่มัน สวยงามสิ่งที่มัน อยู่ในโลกนี้เนี่ยไม่นานนักมันก็จะต้องจบลงไป ฉะนั้นอีกสิ่งหนึ่ง ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มาสอนให้เราได้รู้ว่าการใช้ชีวิตของใน การใช้ชีวิตของเราในโลกดุนยาเนี่ย เราจะใช้ชีวิตอย่างไรบ้าง หะดีษนี้รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อะคอซะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิมันกิบี ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางมือลงไปที่บ่าของท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ฟะกอลาจากนั้นท่านรอซูลได้กล่าวว่า กุนฟิดดุนยากะอันนะกะกอรีบุน ท่านเนี่ยจงใช้ชีวิตในดุนยา เปรียบกับเสมือนเป็นคนแปลกหน้า เอาอาบิรุซาบีลิน หรือเปรียบเสมือนกับคนเดินทางจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยเป็นการอธิบายที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาบอกได้มาสอน ท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าการอยู่ในดุนยาของเราเนี่ยท่านเนี่ยต้องใช้ชีวิตเหมือนกับคนแปลกหน้าเป็นยังไงพี่น้อง บรรดานักมุฮัดดิซีนนักอธิบายหะดีษเขาได้อธิบายว่าเปรียบเสมือนกับคนที่อยู่ในพื้นที่หนึ่ง แต่ว่าเขาเนี่ยอาศัยอยู่ไม่นานอยู่แค่1สัปดาห์อยู่แค่1เดือนอยู่แค่1ปีเดี๋ยวเขาก็ย้ายไปถิ่นที่อื่น ฉะนั้นเนี่ยการอยู่ของคนแปลกหน้าเนี่ย นะครับหรือว่าการที่เปรียบเสมือนกับคนที่เดินทางจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่ง ก็ทำให้เรารู้ได้ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังจะบอกเราว่าการใช้ชีวิตของเราในดุนยาเนี่ยเรานั้นจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัย เรานั้นจะต้องคำนึงว่าไม่ให้มันเกิดภัยอันตรายเกิดขึ้นกับตัวเราเกิดขึ้นกับครอบครัวของเราเกิดขึ้นกับทรัพย์สินของเราหรือว่าเกิดขึ้นความเสียหายต่างๆที่มันจะส่งผลความเดือดร้อนต่างๆไปสู่ผู้คนอื่นๆด้วย หมายถึงว่าให้เราใช้ชีวิตในดุนยาอย่างระมัดระวัง ไม่ให้ฟิตนะห์ต่างๆนั้นมันมาทำลายความอีมานความตักวาความยำเกรงของเราได้ เพราะแท้จริงแล้วโลกที่เรานั้นจะต้องอยู่อย่างถาวรก็คือโลกหน้านู่นโลกอาคิเราะห์นั้นดุนยาเนี่ยเราใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังใช้ชีวิตอย่างให้ดีที่สุด วะกานะอิบนุอุมัรยะกูลุ จากนั้นเนี่ยท่านอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ก็ได้กล่าวให้กับตัวของท่านเองแล้วก็ให้กับคนอื่นๆว่าอิซาอัมไซตะฟะลาตันตะซิริศศอบาฮ์ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อถึงยามเย็นเนี่ยท่านก็อย่าได้รอให้ถึงเวลาเช้า ว่าอิซาอัศบะฮตะฟะลาตันตะซิริลมะซา และเมื่อถึงยามเช้าท่านก็อย่าได้รอไปจนกระทั่งถึงยามเย็นถึงเวลาเย็นวะคุซมินซิฮะติกะลิมะรอฎิกะ และจงขวนขวาย ในช่วงที่ท่านเนี่ยมีสุขภาพที่ดีก่อนที่ความป่วยจะมาเยือน วะมินฮายาติกะลิเมาติกะแล้วก็ขวนขวายไว้ในขณะที่ท่านมีชีวิตก่อนที่ความตายจะมาเยือนและสิ่งนี้เนี่ยท่านอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุกำลังจะสอน ตัวของท่านเองแล้วก็ตัวของคนอื่นๆว่าอย่าได้รอให้แต่ละวันเนี่ยมันหมดไปมันผ่านไปโดยสูญเปล่า โดยที่ท่านเนี่ยไม่ได้ขวนขวายเสบียงต่างๆที่จะนำไปใช้ในโลกอาคิเราะห์เลยไม่ได้ขวนขวายอิบาดะห์ต่างๆไว้เลยในโลกนี้ นะและในขณะเดียวกันในขณะที่เรามีสุขภาพที่ดี ก็อย่าได้รอจนกระทั่งเราป่วยเราเจ็บป่วยเพราะเจ็บป่วยเนี่ยเราจะไม่มีแรงไม่มีพละกำลังในการที่จะปฏิบัติอิบาดะห์ต่างๆแล้ว เท่ากับว่าการที่เราอยากจะลุกขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดการที่เราอยากจะลุกขึ้นมาอ่านอัลกุรอานในยามค่ำคืนหรือว่าในช่วงเช้าหลังจากละหมาดซุบฮี ทำให้พละกำลังของเรามันอ่อนแรงลงจนกระทั่งเราทำมันได้ไม่เต็มที่หรือบางคนไม่ได้ทำตรงนั้นเลย และจงขวนขวายในขณะที่มีชีวิตอยู่ ก่อนที่ความตายจะมาเยือน นั่นหมายความว่าชีวิตของเราเนี่ยเราไม่มีวันได้รู้เลยว่าอายันของเราจะมาถึงเมื่อไหร่ ฉะนั้นในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เราเคยคิดบ้างไหมว่าณวันนี้เนี่ย เราปฏิบัติสิ่งใดบ้างไปเพื่อศาสนาของอัลลอฮ์ เราทิ้งอะไรไว้บ้างให้กับสังคม ไม่ใช่ว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเราใช้ชีวิตไปเต็มที่กับดุนยา จากนั้นสิ่งสุดท้าย ที่เหลือไว้ให้กับดุนยามีแค่ชื่อของเรา แต่ถามว่าคุณประโยชน์อะไรบ้างที่เราทิ้งไว้ให้กับ บรรดาผู้คนในสังคมบรรดาลูกหลานของเราให้ได้รำลึกถึงตรงนั้นไม่มีเลย ฉะนั้นในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยท่านอิบนุอุมัรได้บอกให้เราได้ขวนขวายสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดประโยชน์ต่อศาสนาของอัลลอฮ์ต่อสังคม ต่างๆให้ได้มากที่สุด อีกสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้บอกได้ย้ำเตือนให้เราได้รู้ถึงดุนยาว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆที่เราสะสมขวนขวายเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องประดับมันเป็นแค่สิ่งที่เสริมบารมีของเราในดุนยาเท่านั้นอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าในซูเราะห์อัลกาฟีว่าอัลมาลุวัลบานูนะซีนะตุลฮายาติดดุนยา อัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยบอกว่าทรัพย์สมบัติแล้วก็ลูกหลานเนี่ยคือเครื่องประดับแห่งการดำรงชีวิตในโลกนี้ในดุนยาเท่านั้นวัลบากียาตุศอลิฮาตุค็อยรุนอินดะร็อบบิกะซาวาบะวะค็อยรุนอามาลา แต่ว่าและความดีเนี่ยทั้งหลายที่จีรังนั้นเนี่ยเป็นการตอบแทนที่ดียิ่งหน้าที่พระเจ้าของเจ้าและเป็นความหวังที่ดียิ่ง ฉะนั้น เวลาที่เราอยู่ในดุนยาพี่น้อง เราขวนขวายเราแสวงหาบางสิ่งที่ไม่รู้ว่า สิ่งที่เราหาไปสิ่งที่เราแสวงหาไปเนี่ย มันนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างในอาคิเราะห์ ฉะนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้เตือนไว้ว่าการมีลูกหลานที่ดี การมีทรัพย์สมบัติมากมายมันก็เป็นแค่สิ่งที่ประดับประดาในดุนยาเท่านั้น แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยการมีลูกหลานที่ดีนั่นก็เท่ากับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้มอบความโปรดปราน มอบความบารอกัตความจำเริญให้กับครอบครัวของเราในการมีลูกหลานที่ดีที่เรียนรู้อยู่ในเรื่องราวของศาสนาที่ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสั่งใช้แล้วก็ออกห่างจากสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสั่งห้าม ทรัพย์สินที่ดีทั้งหลายทรัพย์สินเงินทองมากมาย ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้นั่นก็ถือว่าเป็นริสกีเป็นเนียมัต ที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้มอบให้กับเราแล้วพระองค์ก็จะทดสอบจะดูเราว่าไอ้ทรัพย์สินตรงเนี้ยที่เรามีอยู่เนี่ยความร่ำรวยที่เรามีเนี่ย เงินทองทั้งหลายเนี่ยเราใช้ไปกับเรื่องศาสนามากน้อยเพียงใด ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่างเดียวไม่ใช่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ประดับประดาในดุนยาอย่างเดียวเลยแต่มันก็มีประโยชน์อยู่ด้วย นะครับ ฉะนั้นและอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ข้อคิดกับเราได้บอกให้เรานั้นได้รู้จักพอเพียงในสิ่งต่างๆทั้งหลายในดุนยาเนี่ย รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินมุฮซินรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันอัศบะฮะมินกุมอามินันฟีซิรบิฮิ คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านเนี่ย นะครับได้ตื่นมาในยามเช้าเนี่ยในตอนเช้าของพวกเขาพบว่าตัวของเขาเนี่ยมีความปลอดภัยครอบครัวของเขาเนี่ยมีความปลอดภัยมุอาฟินฟีญัสดิฮิอินดะฮูกูตุเยามิฮิ แล้วก็ได้พบว่าร่างกายของเขาเนี่ยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ในขณะเดียวกันในวันดังกล่าวนั้นเนี่ยมีริสกีมีปัจจัยยังชีพเพียงพอในการดำเนินไปต่อในชีวิตประจำวันในวันดังกล่าวนั้นเนี่ย ฟะกะอันนะมาฮีซัตละฮุดดุนยา ก็เปรียบเสมือนว่าเขานั้นได้ครอบครองดุนยาไว้ทั้งหมดแล้ว เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้มาบอกได้มาสอนให้เราได้เห็นถึงความ พอเพียง ได้ให้เรานั้นได้มองเนี่ยมัดต่างๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้มอบให้กับเรา ว่าณวันนี้เนี่ย บางคนเนี่ยตื่นขึ้นมานะครับอยู่ในความสบายใจอยู่ในความปลอดภัยครอบครัวของเราปลอดภัย ในวันนี้เรามีที่นอนดีๆในวันนี้เรายังหลับเต็มตื่นได้ ในวันดังกล่าวนั้นเรายังมีอาหารกินแม้ว่าอาหารจะไม่ได้ดีอะไรมากมายแต่เราก็มีอาหารในการประทังชีวิต ให้เราได้ดำเนินชีวิตไปในวันนั้น เนี่ยแหละท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังจะบอกว่าเปรียบเสมือนกับเราครอบครองดุนยาไว้ทั้งหมดแล้ว ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสิ่งสำคัญเลยพี่น้องลองดู จุดสำคัญตรงนี้เลยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือแม้กระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงบอกได้ทรงสอนให้เราได้ดูว่าแท้จริงแล้ว บางทีเรานั้นมีความสะดวกง่ายดายมีความสุขสบายมากกว่าคนที่เขามีความยากลำบาก ฉะนั้นอิสลามไม่ได้สอนให้เรามองคนที่อยู่ในระดับสูงๆแล้วเราอยากจะเป็นอย่างนั้นบ้าง แต่อิสลามกำลังสอนให้เรามองว่าคนที่อยู่ต่ำกว่าเราณวันนี้เนี่ยก็ยังมีอยู่ ฉะนั้นวันนี้ถ้าเรานอนอิ่ม เรามีอาหารดีๆกิน เรามีชีวิตที่ดีเรามีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์อัลฮัมดุลิลละห์ นั่นก็เท่ากับว่าเราครอบครองสิ่งทั้งหมด ทุกอย่างที่มีอยู่ในดุนยาแล้วแม้ว่าเราจะไม่ต้องมีทรัพย์สินมากมายก็ตามแต่ก็เปรียบเสมือนว่าความสบายใจตรงนี้เนี่ยมัดตรงนี้ริสกีตรงนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับเราหมดครบถ้วนสมบูรณ์แล้วในขณะที่ยังมีคนที่ยังไม่ได้รับตรงสิ่งนี้ก็ยังมีอยู่ ฉะนั้น โลกดุนยาเนี่ยพี่น้อง ไม่ได้หมายความว่าดุนยามันไม่สำคัญในการดำเนินชีวิต ไม่ได้หมายความว่าวันนี้เราฟังแล้วโอ้โหวันนี้เราจะต้องใช้ชีวิตเพื่ออาคิเราะห์อย่างเดียว ละทิ้งทุกอย่างแล้ว การทำงานของเราในวันนี้เราทิ้งหมดแล้ว วันนี้ฉันจะปฏิบัติอิบาดะห์อย่างเดียววันนี้จะทำเรื่องศาสนาอย่างเดียวโดยกระทั่งที่ดุนยาไม่สนใจเลยอันนั้นไม่ถูกต้อง ฉะนั้นในดุนยาพี่น้องเราก็ต้องใช้ชีวิตด้วย ใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จด้วย ในขณะเดียวกันเราก็จะต้องไม่ละเลยไม่ละทิ้งสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่สำคัญอิบาดะห์ต่างๆที่เรานั้นจะต้องนำไปเป็นเสบียงจะต้องนำไปนำเสนอต่อหน้าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ท่าน